สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike นะฮะ อันนี้ก็เป็น EP 2 นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านแม่แจ๋มนะครับ ทางนี้จะเป็นถนนใหม่นะ แล้วก็ทางจะแคบๆนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราตามเพื่อนๆไปนะฮะ ให้น้องเขาแซงไปก่อนนะครับ มาดูลีลา ดูเข่าเกือบชิดพื้นนะ แหมไม่ธรรมดานะ ชมกันไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ กลุ่มหน้าเขาทำไมไปเร็วจังเลยวะเนี่ย จะตามไม่ทันละ นานหายแล้ว ถนนมันแคบนะครับ แล้วก็ไม่อยากขับเร็วเท่าไหร่นะ ตอนนี้เพื่อนๆกลุ่มหน้าได้หายไปแล้วนะฮะ กลุ่มหน้าก็มีคุณเกียร์พลังใบนะฮะ แล้วก็มีพี่ก้องโมโตนะ แล้วก็มี พี่แบงค์นะครับ จากช่อง OZ 609 นะครับ แล้วก็น้องทรูนะครับ ช่างภาพหมีนักถ่ายนะ ล่าสุดกลุ่มหน้าหายนะ งั้นเดี๋ยวเราไม่ตามแล้ว เดี๋ยวเรารอกลุ่มหลังดีกว่า หาเพื่อนขับ รอก่อน รอก่อน ยังไม่มีใครมา มาแล้วเสี่ยเจมส์นะ เดี๋ยวเราจะขอภาพจากกล้องของเสี่ยเจมส์นะ มาแปะข้างบนนะ ก็ตอนนี้ก็เสี่ยเจมส์ได้ตามมาแล้วนะ เราก็จะค่อยๆไปแล้วกัน ให้เสี่ยเจมส์ถ่ายเพื่อเราจะได้ภาพนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นมุมมองข้างหลังบ้างนะ คันที่ถ่ายข้างหลังก็เป็น R1 นะครับโฉมเอเลี่ยนนะ ไปกันเรื่อยๆนะครับก็ข้างหลังจะมีรถพี่แชมป์อีกคันหนึ่งนะครับแชมป์โมโต TBR 1000นะ แล้วก็จะมีกลุ่มหลังสุดอีกหนึ่งกลุ่มนะ มาแต่เจมส์ตามมาตามมา ถนนใหม่นะครับแต่ว่าเป็นถนนแคบมีทางขึ้นลงดอยก็ จะอันตรายหน่อยนะสำหรับใครที่ไม่ชินทางก็ค่อยๆขับดีกว่าถ้ามาเส้นนี้นะครับ เราก็หันดูเพื่อนบ่อยๆนะเพราะรถเราไม่มีกระจกนะ ทางโค้งเยอะมากนะใครที่ชอบทางโค้งเนี่ย มาเส้นนี้ได้เลยนะ โค้งจนเวียนหัวนะ ข้างบนอากาศเย็นนะฮะ อากาศไม่ร้อนนะฮะแล้วก็จะมีความชื้นนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอยู่ที่สูงนะก็จะเย็นๆหนาวๆชื้นๆหน่อย ไปกันยาวๆนะฮะอีกยาวไกลอยู่ โอ้สองข้างทางนี่วิวสวยเลยนะครับ ถนนเริ่มมีความชื้นแล้วนะฮะ เริ่มเป็นสีดำๆชื้นๆหน่อยนะ มันอยู่บนดอยที่สูงนะครับ แล้วก็อากาศเย็นด้วยนะครับ บวกกับช่วงนี้มีพายุฝนนะ ระมัดระวังดีกว่านะ ค่อยๆลงไปดีกว่า ต่อให้เป็นถนนใหม่เราก็ไม่เสี่ยงนะครับ ถ้าเจอน้ำ หรือว่าเป็นฝุ่นอะไรแบบนี้นะ เป็นทรายอะไรเงี้ย ระมัดระวังไว้ก่อนนะ ตอนนี้เป็นทางลงดอยนะครับ ก็ต้องช้าๆลงหน่อย ว่าแต่ถนนสวยจริงนะ ทางโค้งก็เยอะจัดนะ โอ้ ก็ระวังใบไม้นะ เศษใบไม้ เศษกิ่งไม้อะไรด้วยนะครับ ข้างทางก็จะมีแบบนี้เยอะเลย อย่าเผลอไปเหยียบนะ อันตรายอยู่ กลุ่มหน้าก็หายนะ ไปไกลเลยนะ ไม่รอกันเลย กลุ่มหลังก็จะมีกลุ่มช้าอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะ ก็อยู่ด้านหลังนู่นนะ ก็อีกสักพักก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ถนนเริ่มเปียกๆเป็นบางพื้นที่นะ ก็เบาๆลงด้วยว่ะ แต่วิวสวยนะอากาศดีมากนะเย็นมากเลย ทั้งๆที่ในเมืองนี่อย่างร้อนนะ ก็ที่เราจะไปกันนี่คือชื่อหมู่บ้านแม่แจ๋มนะอยู่จังหวัดลำปางนะครับ ใครที่ไม่เคยมาเส้นนี้ก็ลองมาดูนะ ก็มีร้านกาแฟมีสถานที่ท่องเที่ยวนะถึงแล้วบ้านแม่แจ๋มนะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นะครับมีร้านกาแฟร้านกับข้าวอะไรนะ แต่ตอนนี้เราจะมาร้านเพื่อนเรานะชื่อไร่สุวรรณนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ มีที่พักด้วยนะ นี่ก็เป็นร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะครับ วิวสวยนะเนี่ยเมื่อกี้ ใช้ได้เลย ระวังทรายแบบนี้ด้วยนะเป็นโคลนอะไรเงี้ยเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะ ยางบิ๊กไบค์นี่ ไม่ค่อยสู้นะฮะพวกน้ำพวกโคลนพวกทรายอะไรเงี้ย เจอทีไรนี่ลื่นตลอดนะ ก็ขอบคุณภาพจากกล้องเสียเจมด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามในช่องเขาด้วยนะครับผม ไปดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เส้นทางแถวนี้ก็ ค่อนข้างธรรมชาติมากนะครับดูดิเขียวชอุ่มไปเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะครับ ไร่สุวรรณน่าจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับเพื่อนๆจอดรอแล้ว โอเคจอดรถแป๊บ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ไร่สุวรรณนะฮะ อยู่ที่หมู่บ้านแม่แจ๋มนะครับ ก็วันนี้มากันหลากหลายรุ่นเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกนะฮะ นี่รอยัลแอนฟิลด์ผีนะคันนี้ ก็ถือว่าถนนมันใหม่ครับก็ทำถนนทำทางใหม่ วันนี้มากันหลากหลายรุ่นมากเลยดูดิ สนุกมากนะเดี๋ยวผมพาไปดู ลำธาร เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกาแฟตรงนี้ครับ นี่สุดหล่อของเรานะฮะตัวแรง ต่อ ก็เราไปหากาแฟไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ ขามาก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขากลับน่าจะถ่ายอีกนะครับก็ เดี๋ยวชมกันต่อ EP 2นะครับสำหรับไร่สุวรรณการ์เด้นทริปเล็กๆของเรานะครับบ๊ายบาย